สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ วันนี้ได้โอกาสนะคะ พอดีว่าพอมีเวลาว่างสัก1ชั่วโมงก่อนไปรับน้องของขวัญที่โรงเรียนนะคะ โบก็เลยอยากที่จะมาอัปเดต skincare routine ที่โบใช้มาตลอดอย่างต่อเนื่องภายใน 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คือมีเพื่อนๆพี่ๆ inbox เข้ามาถามตลอดว่าตัวนี้ยังใช้อยู่ไหม มีความตื่นเต้นพอสมควรเลยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปนานมาก ไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะคะ กล้องเกิ้งอะไรก็ใช้กล้องมือถือเนี่ย ใช้กล้องหน้าตั้งขากล้องไฟก็ใช้ไฟห้องไม่มีไฟโคมไฟโป๊ะอะไรนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเรื่องแสงสีหรือว่าการรีวิวยังประหม่าไปหน่อยก็ให้อภัยโบด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยแล้วกันนะคะ ก็จะขอพูดในเรื่องสำลีจะมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยสำลีที่โบใช้ล้าง cleansing water ใช้ดีมากนะคะ ไม่คิดจะเปลี่ยนใจเลยใช้มาตลอดก็จะเป็นตัวเอเม่ตัวนี้ ใช้ดีมากเนื้อสำลีเป็นเนื้อสำลีที่มีความนุ่ม มีความหนา เวลาที่เราใช้ตัวน้ำ cleansing water เนี่ย เนื้อสำลีไม่เป็นขุยไม่ยุ่ยเลยค่ะ แล้วก็มันไม่บาดผิวหน้าดีนะตัวสำลีเนี่ยโบจะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ คือช่วงระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมา ลงทุนกับการใช้สำลีดีๆ สักตัวนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ผิวไม่มีความหยาบกร้านขึ้น ล้างทำความสะอาดเครื่องสำอางก็ดีค่ะ โอเคมากๆเลยตัวนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองก็อยากแนะนำให้ลองค่ะ แล้วก็มาถึงตัวสำลีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวสำลีที่โบใช้กับตัวโทนเนอร์ตัวเดิมเลยของ Silk God ตัวนี้ หาซื้อง่ายแล้วนะคะ เป็นเนื้อสำลีที่มีความบางมากๆเลยในแผ่นหนึ่งก็จะมาให้ถึง2แผ่นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาใช้เราก็ฉีกครึ่ง ตัวสำลีเนี่ยมีความบางดีแล้วก็นุ่ม อมน้ำโทนเนอร์ได้ในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปทำให้เราประหยัดตัวโทนเนอร์ด้วยนะ แล้วก็เช็ดผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเช็ดโอเคทำความสะอาดได้ดีเลย Cleansing Water นะคะ Garnier ตัวนี้เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่น ไปใช้แบรนด์อื่นก็กลับมาตายรังตัวนี้ เพราะว่าราคาเขาย่อมเยาว เราสามารถที่จะล้างได้บ่อยๆ ล้างได้ทุกวัน แล้วก็ใช้ในปริมาณที่เยอะได้ ขวดหนึ่งส่วนใหญ่ที่โบซื้อมันจะอยู่ที่ 199 หรือ 200 ประมาณเนี้ยค่ะ ดีมากอ่อนโยน ผิวแพ้ง่าย ผิว sensitive แบบโบอ่ะใช้แล้วไม่แสบผิวนะคะ ไม่ระคายเคือง แล้วหลังจากที่เราเช็ดเนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกที่ผิวยังมีความนุ่มๆอยู่ลื่นๆอยู่อะค่ะ ผิวไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าระคายเคือง คือใช้ดีมากอ่อนโยน ถ้าวันไหนที่โบแต่งตานะคะ ช่วงนี้ก็คือ แต่งหน้าน้อยมาก เวลาแต่งหน้าก็จะไม่ค่อยได้แต่งตาเท่าไหร่ ให้แต่งมากสุดเลยคือกรีดอายไลเนอร์ปัดมาสคาร่าแค่นี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นของ Maybelline ตัวนี้ ใช้ดีอ่อนโยนดี เช็ดทำความสะอาดพวกอายไลเนอร์หรือว่าพวก มาสคาร่าที่เราปัดไปอ่ะมัน ล้างออกง่ายแล้วก็ไม่แสบตานะคะ คือรู้สึกว่าอ่อนโยนดีก็ใช้ดีค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงมากหาซื้อง่าย ตัวทำความสะอาดผิวหน้านะคะโบก็จะใช้เป็นตัวโซวาซูตัวเดิมๆเลยตัวนี้เป็นโซวาซู Gentle Cleansing Foam ค่ะ ตัวนี้ชอบ feeling ชอบเนื้อสัมผัสมากกลิ่นมันจะหอมสะอาดหอมเย็นๆนะคะ ฟองโฟมที่ให้มาคือกำลังดีไม่หนาไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ให้ผิวเรายังมีความชุ่มชื่นอยู่ ให้ความสบายผิว ผิวไม่ตึงนะคะ ให้ผิวนุ่มๆ คือรู้สึกดีมากเวลาใช้คือมันไม่คันหลังจากที่เราซับหน้าจนแห้งแล้ว มาถึงโทนเนอร์นะคะ ก็จะมี 2 ตัวที่ใช้สลับกันนะคะ คือถ้าตัวนี้หมดก็จะสลับไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาใช้ก็จะมีของ Etude House ตัวนี้ ราคาย่อมเยาเวลาที่เราเช็ดผิวหน้าเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่มันเย็นสบายผิวดี แล้วก็ไม่ทำให้ผิวรู้สึกว่าแห้ง ให้ความชุ่มชื้นที่กำลังดี แล้วก็เขาสามารถที่จะเคลียร์ สิ่งสกปรกบนใบหน้าโบที่มันยังตกค้างอยู่ออกมาได้จริงๆอะค่ะ คือสำลีอะถ้าสมมติว่าอย่างตอนเช้าอย่างเงี้ย โบจะไม่ ใช้โฟมล้างหน้าในการล้างหน้าค่ะ โบจะใช้น้ำเปล่าล้างหน้าทุกเช้าใช่ไหมโบก็ต้องอาศัยตัวเนี้ยที่ขาดไม่ได้เลยต้องใช้โทนเนอร์เคลียร์นะคะ พวกความมันบนใบหน้าหรือสกินแคร์ที่เราล้างน้ำเปล่าไปไม่หมดอย่างเงี้ย มันจะทำให้พวกสิ่งตกค้างสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลค่ะ ติดอยู่ที่สำลีได้ดีมากๆเลยอะแล้วก็ใช้แล้วผิวแพ้ง่ายอะโบว่าใช้ดีมากนะคะ อ่อนโยนสุดๆเลยแล้วก็ทำความสะอาดได้จริง อีกตัวหนึ่งเนี่ย จะเป็นของ Marmont นะคะ Rose Water Toner ถ้าใครที่ชอบกลิ่นกุหลาบหอมๆจะชอบมาก เพราะว่ามันหอมสดชื่น เป็นกลิ่นกุหลาบเบาๆ หอมผ่อนคลายอ่อนโยน ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ปฏิบัติผิวอย่างดีอะค่ะ เคลียร์พวกสิ่งตกค้างได้ดี แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นได้ดี ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันเนี่ย ก็คือชอบทั้งคู่นะคะ แล้วก็ราคาดีงามทั้งคู่เลยอะมาถึงขั้นตอนการใช้น้ำโลชั่นตบหน้านะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวที่ใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในช่วงสภาพอากาศในช่วงนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยโบจะต้องการน้ำตบหน้าที่มันให้ความบางเบานะคะโบก็จะใช้เป็นของ Lancôme Clarifique Double Essence นะคะ ตัวนี้โบซื้อเป็นขนาดทดลอง 50 มิลลิลิตรมานะ ซื้อตุนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราซื้อในปริมาณนี้แล้วเราไปเทียบเฉลี่ยแล้วอะถัวเฉลี่ยกับขวดใหญ่ กลายเป็นว่าไซส์เนี้ยคุ้มกว่า เป็นตัวน้ำ essence ที่เวลาเราใช้เนี่ยเราต้องเขย่านะคะ ให้เนื้อเขาเข้ากันแบบนี้ แล้วเราก็เทใส่ฝ่ามือแล้วก็ประคบประคบไป ตัวนี้ให้กลิ่นหอมผ่อนคลายที่โบว่าหอมดี แล้วก็เวลาที่เราใช้เนี่ยให้ความกระจ่างใสบนผิวหน้าได้จริง แล้วก็ช่วยให้รูขุมขนเนี่ยกระชับจริงนะคะ คือตัวนี้เห็นผล ไวมาก โบคิดว่าเป็นสกินแคร์ที่ใช้แล้วเห็นผลเร็วที่สุด แล้วก็เห็นผลณเดี๋ยวนั้นที่ใช้เลยจริงๆ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ใช้เนี่ยเขาทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้น ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น พวกรูขุมขนโบที่เคยกว้างตรงนี้ทุกวันนี้ก็คือปัญหาเหล่านั้นนะมันลดน้อยลงมากค่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยใครที่ต้องการความกระจ่างใส ให้ผิวเรียบเนียนชุ่มชื่น เตรียมการลงสกินแคร์ขั้นต่อไปอะดีมาก ใช้ตอนกลางวันอะไม่ทำให้หน้าเหนอะหน้ามันนะคะ โอเคเลยนะ น้ำตบในช่วงกลางคืนที่โบใช้เนี่ยก็ต้องการความเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะใช้เป็นของฮาดาลาโบตัวพรีเมียมตัวนี้ ใครที่ผิวแห้งเนี่ยโบคิดว่าจะชอบมาก ลืมบอกเลยเนอะตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะว่าสภาพผิวหน้าของโบเป็นสภาพผิวที่ผิวผสมค่อนไปทางมันนะคะ แล้วก็สภาพผิวค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายนะคะ ผิวหน้าเซนซิทีฟง่ายมาก เจอแสงแดดจัดๆ หรือว่าไปที่ไหนที่มีสิ่งเร้าต่อการรบกวนผิวอย่างเงี้ย โบก็จะมีอาการเป็นแดงๆขึ้นที่แก้มก่อนเลยอะค่ะ มันก็จะแสบๆนิดนึงนะสำหรับตัวเนี้ย ใช้ดีนะคะ คือตัวน้ำ essence ของเขาอะมันจะเป็นลักษณะที่เป็นหยดเจลอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความหนืดเนี่ยค่ะ เห็นไหมมันจะมีความหนืด แล้วเวลาเราใช้เนี่ย มันจะหนืดๆหน่อยอะค่ะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันจะมีความหนึบ แต่ว่าสำหรับโบอะเวลาใช้ก็คือใช้ไปแค่ 3-4 หยด หยดที่ฝ่ามือแล้วก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ warm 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 แล้วก็กดกดกดที่หน้าไป มันทำให้เราตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวมันเด้งดีนะ แล้วก็ ให้ความชุ่มชื่นได้ดี ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้าน แล้วก็ช่วยให้แบบการบำรุงสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไปที่เราจะไปลงพวกเซรั่มมอยเจอไรเซอร์อย่างเงี้ย มันก็โอเคในระดับหนึ่งอะค่ะ คือราคาย่อมเยามากๆเลยกับคุณภาพที่ได้เนี่ย ดีมากช่วยให้ผิวอิ่มฟูดีอะค่ะ ช่วยได้จริงนะตัวนี้ดีมาก มาถึงเซรั่มนะคะ จะมี 3 ตัวที่โบใช้สลับวนกันไปนะ ก็คือในช่วงเช้าเนี่ย ขอเป็นตัวที่ราคาย่อมเยาก่อนเลยละกันนะ จะเป็นของ Garnier Bright Complete วิตามินซีตัวนี้ค่ะ โบจะชอบไปซื้อแบบซองเนี่ย ซื้อจากเซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยซองละประมาณ 39 บาท เป็นเซรั่มที่ซึมเข้าผิวไวมากนะคะ แล้วก็เนื้อเซรั่มให้กลิ่นหอมของมะนาวนิดๆนะคะ มีกลิ่นเลมอนหน่อยๆ เวลาใช้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสบายผิวหน้าดี ความคิดโบอ่ะ ไอ้พวกจุดด่างดำอ่ะเขาช่วยทำให้มันจางไวขึ้น ถือว่าคุณภาพดีมากสำหรับวิตามินซีที่มาในรูปแบบเซรั่มแบบนี้ค่ะ หาซื้อง่าย ใช้แล้วเห็นผลได้จริงนะ ตัวเนี้ยเนื้อดีมากๆ ใช้กลางวันแล้วมันสบายผิวหน้าดี เซรั่มอีกตัวนะคะ ที่ใช้ในตอนกลางวัน ก็จะเป็นของ Lancôme Genifique ตัวนี้โบซื้อทีโบซื้อตุนทีละ10 ขวดเลยนะ สมมุติว่าเราซื้อแล้วเรามาหารอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ คือถ้าเราไปซื้อขวดใหญ่ โบมีความรู้สึก เอ้ยทำไมขวดใหญ่มันแทนที่มันจะคุ้มกว่า มันกลับแพงกว่า โบก็เลยซื้อแบบเนี้ยนะคะ ตัวเนี้ยชอบมากเลยเนื้อเซรั่มบางเบาสุดๆ แล้วก็ ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใส พอกันเลยเนี่ยยิ่งใช้คู่กันกับตัวน้ำตบหน้าตัวเนี้ยคือช่วงเนี้ยผิวหน้ากระจ่างใสได้เพราะ2ตัวนี้เอาที่แบบสังเกตเห็นความแตกต่างตั้งแต่ที่เราใช้ Skincare มาแล้วเรามาเปลี่ยนใช้2ตัวนี้คู่กันน่ะคือมันช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนรูขุมขนกระชับขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยระหว่างวันไม่ทำให้หน้าเมือกหน้าม้อยเป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบามากตอนเช้าก็จะใช้เซรั่มตัวนี้เสร็จใช่ไหมแล้วโบก็จะลงครีมกันแดดได้เลยอะค่ะโดยที่ไม่ต้องไป ลงพวกมอยเจอไรเซอร์เพราะโบผิวหน้าผสมค่อนไปทางมันในช่วงหน้าหนาวมันก็เอาอยู่ไม่ทำให้ผิวหน้าโบแตกเป็นขุยอะค่ะใช้ดีมากๆเลยเนื้อเซรั่มบางเบานะคะน้ำใสมาก แล้วมาถึงเซรั่มตอนกลางคืนที่ นอกใจไปไม่ได้นะคะจะต้องใช้ว่าแบบตั้งแต่โบทำคลิปแรกๆเลยใช่ไหมโบก็ใช้ตัวนี้มาตลอดเพื่อนๆบางคนอาจจะเดาได้นะก็จะเป็นของ Estee Lauder Advanced Night Repair ตัวนี้ คือไม่ว่าหน้าคุณจะไปเจอมรสุมชีวิตอะไรมาจะเมาแฮงจะแบบไม่สบายอิดโรยหรือหน้าไปแพ้เครื่องสำอางอะไรมาให้กลับมาใช้ตัวนี้นะคะเขาเนื้อเขามันจะมีความแบบชุ่มชื่นสุดๆนะคะเนื้อจะมีความเป็นแบบในความคิดโบเนื้อมันจะมีความเป็นเจลลี่อ่ะเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความเป็นเนื้อเจลลี่ ใช้แล้วให้ความ อิ่มเอิบบนใบหน้าผิวหน้าฟูขึ้นนะคะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นถามว่าเรื่องรอยด่างดำจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยโบคิดว่า2ตัวนี้เห็นผลกว่าตัวนี้กับตัวเซรั่ม ลังโคมเห็นผลกว่าแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยก็คือช่วยในเรื่องริ้วรอยให้ผิวอิ่มฟูช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ ทำให้หน้าเราเนี่ยมันรู้สึกว่าช่วงไหนที่มีรอยแผลเป็นจากสิวหรือว่าอาจจะไปโดนเล็บตัวเองสะกิดมาแล้วเป็นรอยข่วนเงี้ยใช้ตัวเนี้ยรอยแผลมันจะจางไวขึ้นนะคะแล้วก็มันช่วยสมานผิวได้ดีมาต่อกันที่ eye cream ค่ะก็จะเป็น eye cream ที่ถูกและดีมีอยู่จริงนะเพื่อนๆก็จะเป็นของ The Ordinary ตัวนี้ มันเป็นอะไรนะ caffeine solution 5% นะคะถ้าสำหรับโบเนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องแบบใช้แล้วให้ขอบตามันขาวนะแต่ว่ามันช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวรอบดวงตาได้ดีค่ะถามว่าเรื่องริ้วรอยช่วยได้เยอะไหมก็นิดนึงอะค่ะดีกว่าไม่ได้ใช้อะไรเลยโบซื้อมาประมาณ200ถึง300กว่าบาทประมาณนี้ค่ะเนื้อเขาจะเป็นเซรั่มแบบเนี้ยเป็นเนื้อน้ำอย่างเงี้ยค่ะทารอบดวงตาให้ความชุ่มชื้นได้โอเคนะคะก็ถือว่าในราคาเท่านี้กับการบำรุงที่เขาให้ความชุ่มชื่นเราไม่ทำให้เรารู้สึกว่าคันรอบดวงตาผิวแคลกอะไรอย่างเงี้ยคือดีมากระหว่างวันก็ไม่ทำให้แป้งตกร่องดีค่ะคือโอเคมากๆเลยมาต่อกันที่ night cream นะคะก็จะมี2ตัวก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะ มอยเจอไรเซอร์ตัวแรกของโบเนี่ยจะเป็นของ Clarins White Plus Brightening Night Mask Gel นะคะตัวนี้ ส่วนใหญ่คุณแม่ลูกอ่อนอย่างโบก็จะเนี่ยตุนเป็นไซส์เล็กๆนะคะ เพราะว่าราคามันจับต้องได้ง่าย ไม่หนักกระเป๋าเราจนเกินไปนะ เราก็สามารถสวยได้ในราคาขนาดทดลองนี่แหละนะ ถ้าเป็นแต่ก่อนมีลูกก็จะแบบจัดเต็ม full size ไปเลยถึงไหนถึงกัน พอมีลูกแล้วก็ต้องเป็นขนาดนี้แหละ เขาเขียนเลยว่าเป็นทั้ง overnight mask gel แล้วก็เราสามารถใช้เป็น night mask ได้เลย คือเป็นมอยเจอไรเซอร์ธรรมดาก็ได้สำหรับโบเนี่ย โบก็จะทาเป็นแค่มอยเจอไรเซอร์บางๆ เคลือบผิวไว้นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบออกกึ่งเจลอะเดี๋ยวโบเอาเนื้อให้ดู กึ่งครีมเจลแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเนื้อซึมไวมาก แล้วก็พอเวลาเขาซึมแล้วอะมันจะให้ feel แบบเหมือนเคลือบผิวไว้บางๆค่ะ หอมมาก ตื่นเช้ามาเนี่ยรู้เลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้นมาก ผิวมันจะขาวขึ้นไปอีก step หนึ่ง ถ้าสมมติว่าวันไหนที่แบบโบต้องการที่แบบอยากจะไปถ่ายรูปให้หน้ามันดูกระจ่างใสก็ตอนกลางคืนโบกตัวนี้ไปเลยใช้ดีมากค่ะ ตัวเนี้ยคุ้ม ใครหาซื้อได้แบบกระปุกใหญ่เลยโบก็ว่า จะไม่เสียดายเงินแน่นอนนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบอยากลองไซส์เล็กก่อนก็แนะนำเชียร์สุดๆเลยคือมันดีมาก มอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของ Shiseido ตัวกระปุกสีน้ำเงินแบบนี้ ตัวเนี้ย คนที่ผิวแห้งมากๆโบคิดว่ายังไงก็ชอบ เป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างหนักนี่ใช้จนจะหมดครึ่งกระปุกแล้ว แต่ว่า ตัวเนี้ยใครที่ต้องการความยกกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยให้แบบผิวมันอิ่มน้ำจัดเต็มยกกระชับ ผิวที่มันคล้อยๆ ให้มันแบบเหมือนลีฟขึ้นไปอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยดีมากช่วยในเรื่องริ้วรอยได้ดีมากๆนะคะ โฟกัสไหม คือถ้าสมมติว่าวันไหนเราอยากจะออกงานแล้วแต่งหน้าให้เครื่องสำอางมันแบบติดแน่นกลืนไปกับผิวเลยเหมือนกับว่าเครื่องสำอางมันจะแบบกลืนสมานไปกับผิวเหมือนผิวเราที่แบบดีมาก ผิวอิ่มมากนะคะ ก็ต้องเป็นตัวนี้ช่วยให้ผิวกระชับขึ้น ผิว firm ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นได้ดี โบรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วผิวมันแน่น เหมาะสำหรับคนที่มีริ้วรอยแล้วนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการการบำรุงแบบอัดแน่นจริงๆในคืนนั้น ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยสุดยอดจริงๆเลยตัวเนี้ยตัวแม่ตัวแม่ <laughs> ใช้ดีค่ะ มาต่อกันที่กันแดดนะคะ จะมี2ตัวสำหรับตัวที่แบบใช้ในทุกๆวันของโบในวันสบายๆชิลๆแบบไม่ต้องใช้ขั้นตอนในการเกลี่ยอะไรมากมาย ก็จะเป็นของ Canmake ตัวนี้ เป็นเบอร์ 01 เป็นเนื้อกันแดดที่ดีมากๆ กึ่งเจลกึ่งครีมอย่างเงี้ย แต่ว่าซึมเข้าผิวได้ไวมาก แล้วก็อ่อนโยนนะคะสำหรับโบเนี่ย โบจะหาซื้อกันแดดแต่ละตัวใช้บนผิวหน้าหาซื้อยากมาก เพราะโบเป็นคนผิวหน้า sensitive ผิวแพ้ง่าย กันแดดตัวไหนที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มาเยอะๆ หรือว่ามีส่วนผสมของน้ำหอมมาเยอะๆอะผิวโบไปแล้ว คือมันจะคันคะเยอ มันจะเป็นสิวผด มันจะเป็นเม็ดเล็กๆยิบๆๆๆเต็มหน้าเลยอะค่ะ แต่สำหรับตัวนี้อ่อนโยน เกลี่ยง่าย ซึมไว ใช้แทนมอยเจอไรเซอร์ได้เลย แต่ไม่ทิ้งความมันบนใบหน้า คือมันเป็นครีมกันแดดที่แบบ โบใช้มาหลายหลอดมากๆ แต่เสียอย่างเดียวคือหาซื้อยากยากนะคะวัตสันมีบางสาขาด้วยนะ หรือไม่ก็ต้องไปตามแบบเคาน์เตอร์แคนเมดที่ Eat and Boy ก็มีขายนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ดีแนะนำใครที่ชอบกันแดดที่เนี่ยค่า SPF มันก็ 50 บวก PA 4 บวกเลยอะ่ะ ดีมากๆอ่ะ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันไม่ทำให้เมคอัพนี่เป็นคราบนะคะ คือดีมากตัวเนี้ย แล้วก็ผิวมันน่าจะชอบนะคะ ให้ความชุ่มชื่นกำลังดีด้วย กันแดดอีกตัวค่ะที่แบบจะใช้เวลาที่อยากจะถ่ายรูปนะคะ วันนั้นอยากถ่ายรูปต้องการความ matte นิดนึงนะ ก็จะใช้เป็นตัว Anessa ตัวนี้ค่ะ SPF 50บวก PA บวกบวกบวก ตัวนี้คือเป็นเนื้อน้ำนมที่เวลาที่เราทาไปแล้วอ่ะเขาจะให้เนื้อที่เป็นเนื้อ matte สำหรับโบนะ ให้ผิวที่มีความกระจ่างใสขึ้น หลังจากที่ทาเสร็จ มันจะรู้สึกผิวเราสว่างขึ้น matte ขึ้น พอมัน matte ขึ้นมันสว่างขึ้นแล้วเราไปลงเครื่องสำอาง มันทำให้เครื่องสำอางเรา มันเป๊ะอะเพื่อนๆมันเป๊ะมากแล้วก็ตัวเนี้ยกันแดดได้ดีมากๆในวันที่แบบอยากออกแดดจัดๆนะคะ คือดี แต่ว่าข้อเสียมีนิดนึงบางครั้งที่เราใช้ Skincare บางตัว เรามาใช้กันแดดตัวเนี้ย บางตัวอาจจะไม่เข้ากันเนื้อไม่เข้ากัน คือมันจะทำให้เนื้อกันแดดเวลาเราลูบแบบเป็นขุยเลย เป็นขุยขาวๆ แต่ถ้าวันไหนที่เราเลือก Skincare ดีๆอ่ะที่มันเข้ากับตัวเขาได้เนี่ย โอ้โห เนื้อมันจะเนียน มันจะลื่นเลยค่ะ นะ ตัวเนี้ยก็ถือว่าดีมากๆ ปกป้องแดดได้ดี แล้วก็ให้ผิวที่แบบถ่ายรูปสวยอ่ะสำหรับโบอ่ะ ตัวนี้มันจะให้ความชุ่มชื้นแบบสายเกานิดนึง ให้ความชุ่มชื้นอ่ะ ตัวนี้จะให้ความ matte กระจ่างใสนะคะ ผิวขาวขึ้นมาอีก step หนึ่ง แต่หน้าไม่เป็นคราบไม่วอกนะคะ ตัวนี้ดีมากๆ เพิ่งหันไปเห็นว่ายังมีมอยเจอไรเซอร์อีกตัวที่ยังไม่ได้พูดนะคะ ก็จะเป็นของ Atopalm Soothing Gel Lotion ตัวนี้ ตัวนี้มันมีที่มาที่ไปนะว่าทำไมโบถึงซื้อมา จริงๆอ่ะตั้งใจว่า จะซื้อมาทาให้น้องฟ้าใหม่ เพราะว่าน้องฟ้าใหม่ลูกสาวคนเล็กอ่ะเขาตรงเนี้ยเขาจะชอบแพ้ ตลอดเวลาเหมือนแพ้น้ำลายหรือไงสักอย่างก็จะชอบเป็นแบบผื่นแดงๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พยายามจะหาตัวครีมอะไรก็ได้ที่มาทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยลูกเราอ่ะมันชุ่มชื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยแบบสมานในตรงตัวแดงๆผื่นๆตรงเนี้ย ทีนี้เอามาใช้ให้น้องฟ้าใหม่ มีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แม่ก็เลยแบบเอามาลองดูซิลองทามั่ง ทาเป็นมอยเจอไรเซอร์เพราะว่าถ้ามันใช้ได้ มันถูกอะราคามันย่อมเยาแล้วมันให้มาในปริมาณที่เยอะ ตัวเนี้ยช่วยในเรื่อง ความชุ่มชื่นสุดๆนะคะ คือถ้าเราอยากทาให้มันแบบหน้าไม่หยองมาก เราก็เกลี่ยบางๆนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้มันแบบจัดหนักจัดเต็มเราก็ลงได้เต็มที่นะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลแบบนี้ เนื้อเจลแบบนี้ เนื้อบางมาก พอเวลาเกลี่ยก็คือเกลี่ยซึมไวกลายเป็นเนื้อน้ำเลยค่ะ แตกเป็นน้ำอย่างเงี้ย ให้ความชุ่มชื้นที่แบบดีนะสำหรับโบดีมากๆเลยอะ่ะ คือมันทาตอนกลางคืนนอนห้องแอร์ตื่นเช้ามาหน้าเราไม่แห้ง หน้าเราไม่ขาดน้ำอะค่ะ คือตื่นเช้ามาหน้าชุ่มชื่นนะ ก็ถือว่าเป็น มอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยในเรื่องความชุ่มชื่นได้ดี ช่วยให้ผิวดูมีน้ำอยู่บนใบหน้าดีอะค่ะ คือผิวมันจะอิ่มๆนิดนึง แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องเบามือนิดนึง เพราะว่าถ้าลงเยอะมันก็มันเหมือนกันนะ ตัวเนี้ย แต่ถือว่าใช้ดี เพราะว่าอย่างหลอดเนี้ยโบจำได้ว่าซื้อมาประมาณเท่าไหร่เอง 400 แล้วดูดิ ปริมาณมาในปริมาณที่ 120 ml มันบอบบางมาก ก็คิดดูว่าใช้สำหรับเด็กทารกได้ ใช้ที่หน้าเด็กทารกได้ ถือว่ามันเหมาะกับผิว sensitive สุดๆนะคะสำหรับตัวเนี้ยก็ถ้าใครหาซื้อได้ก็อยากให้ลอง รู้สึกว่ามันจะเป็นเวชสำอางมั้งตัวเนี้ย ของเกาหลีอะค่ะ ใช้ดีใช้ดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ใช้แล้วก็จะเย็นๆ มาถึงสครับหน้านะคะ ตัวที่ใช้มาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว จนมาถึงตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ นี่ไปซื้อหลอดใหม่มาแล้ว เป็นของ Sennheiser Face Skin Scrub นะคะ ตัวนี้เขาเป็น ตัว Face Skin Apricot Scrub อะค่ะ ตัวนี้ คือมันเป็นสครับที่หอมกลิ่นแอปริคอตนะคะ แล้วก็ตัว เม็ดสครับของเขาอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เนื้อหยาบ ไม่ใช่เม็ดสครับแบบอ่อนโยน feeling มาแบบเบาๆ ค่อยๆ นวดอะไรเงี้ยไม่ ตัวนี้เนื้อมันจะเป็นเนื้อเม็ดสครับที่หยาบนะคะ เวลาใช้บนผิวหน้าเราต้องใช้น้ำลูบมือให้มันชุ่มๆ แล้วก็ ค่อยๆสครับวนไปอย่าหนักมือ เพราะถ้าหนักมือผิวมันจะระคายเคือง ผิวมันจะเป็นแผลได้เลยนะ เพราะว่าด้วยความหยาบของเขา แต่ที่โบชอบคือเวลาที่เราสครับตัวนี้อย่างเบามือแล้วเราล้างออก ผิวหน้ามันนุ่ม มันสะอาด มันรู้สึกว่ามันผลัดเซลล์ผิวได้จริงโบจะใช้แค่อาทิตย์ละครั้งเดียวพอนะคะ เราจะรู้สึกว่าสกินแคร์มันซึมเข้าผิวดี แล้วผิวมันดูแบบกระจ่างใสขึ้น ผิวมันมีความเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ เหมือนมันได้ผลัดเซลล์ผิวที่มันตายไปแล้ว เซลล์ผิวเก่าอ่ะผลัดออกไปแล้วอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกว่าใช้ดีนะ เพราะมันก็ไม่ได้แพงมากค่ะ แล้วก็หาซื้อง่ายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็คือมีขายหมด มาถึงสเปรย์ fix หน้านะคะ ที่ใช้ได้ทั้งแทนสเปรย์น้ำแร่ไปเลย แล้วก็ใช้ได้เป็นทั้งสเปรย์แบบสำหรับ base makeup เหมือนกับว่าใช้เครื่องสำอางเสร็จแล้วอะไรแล้วแล้วก็ฉีดๆนะ จะเป็นของยี่ห้อนี้แต่โบอ่านออกเสียงไม่ถูกค่ะ มันเป็น KAHI ตัวนี้ ใช้ดีจนแบบซื้อตุนแล้วอีก2ขวดอยู่ในลิ้นชัก คือแบบมันดีจริงๆเพื่อนๆ หอมดูแพงดู luxury มาก feeling ดี ตัวสเปรย์ละอองอะ ละเอียด เวลาเราสเปรย์เนี่ย แรงกดของหัวสเปรย์ดีมาก เดี๋ยวลองสเปรย์ให้ดู เนี่ย มันละเอียดมากเลยค่ะ คือ มันไม่รู้สึกเปียก แต่มันจะรู้สึกเหมือนกับเรามีอนูของละอองสเปรย์ตัวนี้เข้ามาที่หน้าเราอย่างเงี้ย โบชอบใช้ ในวันที่ไม่แต่งหน้าโบก็ใช้นะ คือลง Skincare เสร็จอะไรเสร็จทาแป้งฝุ่นแล้วก็เอาตัวนี้ฉีด ให้ผิวมันแบบชุ่มชื่น มีความเรียบเนียน แล้วโบก็ชอบใช้ในขั้นตอนของการเหมือนกับลง makeup เสร็จหมดแล้วนะ แล้วโบก็จะใช้ตัวนี้ฉีดเป็นขั้นตอนสุดท้าย เขาจะช่วยให้แป้งทุกสิ่งอย่างที่เราทาบนใบหน้า มันกลมกลืนกัน มันนวลเนียน มันคือผิวเรา คือผิวเนี่ยเป็นผิวของฉันจริงๆที่ฉันไม่ได้โบกแป้งลงไป ไม่ได้ปัดแก้ม ไม่ได้ ประโคมอะไรเลยอะ่ะ คือแบบมันทำให้ผิวสวย ผิวดูฉ่ำ ผิวดู glow แต่หน้าไม่มัน ให้ผิวที่ดูสวยมากๆ แล้วผิวดูอิ่มน้ำ แต่ชอบตรงที่หน้าไม่มันเนี่ยชอบมาก ทำให้ผิวเราดูสวยจริงๆ ดูผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่มันสบายผิวดี มันชุ่มชื่นผิวดี ใช้ได้บ่อยๆ มาถึงตัวโลชั่นบำรุงผิวบ้างนะ จะเป็นของวัสลีนทั้งคู่เลยค่ะ ใช้ในตอนกลางวันและกลางคืนนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว SPF 30 นะคะ PA บวกบวก ใช้มานานนมมาก คือใช้ของวัสลีนมาตลอด จะเปลี่ยนก็แค่แพ็กเกจที่เจ้าของเขาเปลี่ยนไปอะเปลี่ยนแพ็กเกจอะเราก็ยังตามซื้อ แต่ที่โบเลือกเป็นตัว SPF 30 เนี่ย เพราะว่า โบมีความรู้สึกว่าเนื้อ texture ของเขาอะมันกำลังดีสำหรับในตอนกลางวัน 50 PA บวกๆเนี่ยมันอาจจะให้ความหนึบเกินไปสำหรับโบ เพราะว่าโบก็แค่ในระหว่างวันอยู่บ้านเลี้ยงลูก หรือไม่ก็ออกไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วกลับบ้าน แค่นี้คือโบไม่ได้ไปใช้ชีวิตตากแดดในขนาดนั้นก็สำหรับ SPF 30 PA บวกๆเนี่ยถือว่าโอเค ให้เนื้อสัมผัสที่ไม่หนึบมากนะคะ ให้ความชุ่มชื่นที่ดีมาก ใช้แล้วผิวไม่แห้ง ผิวไม่แตก ผิวไม่เป็นขุย ป้องกันแดดได้โอเคสำหรับโบ คือผิวโบมันก็ไม่ได้ดำขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ ให้ความกระจ่างใสได้ด้วยอ่ะ แล้วก็สำหรับตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นตัว วัสลีน Healthy Bright Gluta Hya Serum ตัวนี้ชอบมาก ชอบกลิ่นมันหอมแบบเหมือนเราใช้น้ำหอม ที่ถูกจริตกับโบมากหอมตราตรึงดีค่ะ แล้วก็เนื้อสัมผัสคือ ให้ความบางเบา ให้ความชุ่มชื่นได้ดี เวลาใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันมีฟิล์มเคลือบผิวไว้ อิ่มน้ำเด้งๆ แต่เขาบอกว่ามันมีวิตามินซี10 เท่าด้วยนะ อันนี้ก็ต้องรอใช้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่นี่ก็ขวดที่3แล้วอะชอบกลิ่นดีมากเลย ถ้าใครที่อยากจะผ่อนคลายในตอนกลางคืนแล้วได้บำรุงผิวด้วย แล้วได้กลิ่นหอมๆนะคะ ให้ห้องเราหอมด้วยก็ตัวนี้แนะนำเลยดีมาก ขอแถมตัวสุดท้ายนะคะ ลืมหยิบมาพูดเพิ่งไปเข้าห้องน้ำเอามาเนี่ย Shower Gel นะ ตัวนี้เป็นของ Be Nice ค่ะ กลิ่น Peace Love Peony Shower Gel ตัวนี้เนื้อสัมผัสดีเป็นเจลอาบน้ำที่ให้ฟองที่แบบเยอะกำลังดีให้ฟองโฟมแบบนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ให้กลิ่นหอมที่มันหอมกลิ่นพีชเหมือนใช้น้ำหอมแพงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลิ่นตัวพีชของเขาอะกลิ่นน้ำหอมในเนี้ยมันติดผิวดีด้วยนะคือออกมาจากห้องน้ำมายืนทา skincare อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังหอมติดผิวมันทำให้เราผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องอาบน้ำก็ผ่อนคลายออกมายืนทาครีมก็ผ่อนคลายอย่างเงี้ยใช้ดีแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแห้งแต่ในที่นี้คือต้องทาบำรุงต่อที่ผิวนะเพราะว่าถ้าเราไม่ทาครีมต่อนี่โบก็ไม่ confirm นะว่ามันจะทำให้แห้งไหมนะคะแต่ที่ชอบเลยคือ feeling ในการอาบเหมือนใช้ครีมอาบน้ำแพงๆเยี่ยมก็ชอบสามีโบก็ชอบตัวนี้คือแบบแกบอกว่าโอเคเลยนะคะก็ใครที่ยังไม่เคยลองก็แนะนำมันหอมน่ารักมากเลยกลิ่นนะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ skincare routine ทั้งหมดที่โบใช้ในปีที่ผ่านมานะที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะคลิปนี้ถ้าพูดเร็วไปหรือว่ากระอักกระอ่วนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าตื่นเต้นจริงๆแล้วโบต้องทำเวลาด้วยเนี่ยบ่าย 2พอดีเลย ไปรับของขวัญต่อ <laughs> ของเขิงก็ยังไม่ต้องเก็บนะคะคลิปก็ยังตัดต่อไม่ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาตัดต่อแล้วกันเนอะถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยโบกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่โบด้วยนะคะแล้วก็ช่วย กด Subscribe นะตอนนี้พูดตรงๆเลยว่ามาทำตรงนี้ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยนะคะสปอนเซอร์อะไรก็ไม่มีแล้วก็อย่างแต่ก่อนยังได้รายได้จาก YouTube บ้างแต่ตอนนี้คือเป็นศูนย์ <laughs> ไม่ได้แล้วนะคะก็มาทำด้วยใจรักแล้วก็คิดถึงด้วยแหละอยากที่จะมาทำบ่อยๆแต่มันไม่มีเวลาจริงๆอันนี้คือ คิดถึงอ่ะก็เลยมานะคะก็อย่าลืมนะถ้าชอบคิดถึงกันก็อย่าลืมเมาส์มอยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โบด้วยค่ะคลิปหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เป็นแบบอะไรดีเอาสิ่งที่โบชอบละกันน้ำหอมอาจจะมาเปิดกลุ่น้ำหอมที่ชอบใช้ในช่วงนี้ดีกว่าถ้าชอบก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะถ้ามีคนมาคอมเมนต์อยากดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆก็จะมีกำลังใจมาตั้งกล้องต่อในปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยสวยๆรับทรัพย์อื้อซ่าเลยโอเคไว้เราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย